สวัสดีครับ ผมนาย Supawich Ngampaktra รหัสนักศึกษา 1163105040633 นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอคำสั่งพื้นฐาน Windows การ Copy Cut แล้วก็ Paste นะครับ การ Copy นะครับ คือการคัดลอก เหมือนเราถ่ายเอกสารนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ เรามี 2 ไฟล์นะครับ เดี๋ยวผมจะ Copy ให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ Copy ทำได้ 2 วิธีคือกดคลิกขวาที่ไฟล์ที่เราเลือกกด Copy ครับ หรืออีกวิธีหนึ่งกด Ctrl C ครับ เดี๋ยวผมจะ Copy ไปใส่ในโฟลเดอร์ A นะครับ นี่ครับ การวางนะครับหรือ Paste นะครับ กดคลิกขวาครับ แล้วก็เลือก Paste ได้เลยครับ หรือว่าเราจะกด Ctrl V เพื่อวางก็ได้ครับอันนี้คือผมกดให้ดูไม่ได้ให้ทับไปเลยครับเรียบร้อย ต่อไปนะครับ เป็นส่วนของการ cut นะครับ การ cut นะครับ หมายถึงการย้ายจากไฟล์หนึ่งไปอีกไฟล์หนึ่งนะครับ อย่างเช่น ผมจะย้ายไฟล์ A เข้าไปในไฟล์ B เลยนะครับเราก็กดเหมือนเดิมนะครับ คลิกขวา แล้วก็ cut ครับหรือว่ากดอีกวิธีหนึ่งก็คือ Ctrl X นะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยครับอันนี้เราก็กดวางมาเลยครับ Paste เหมือนเดิมครับแล้วพอเรามาดูนะครับ เห็นไหมครับโฟลเดอร์ A จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ B แล้วนะครับ มันจะไม่เหมือนการ Copy นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ